สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินเล่นนะคะเพื่อนๆ เบิ่งดอกไม้งามงามค่ะ ค่ะหมุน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  เนี่ย สีขาวนี่สวยที่สุดเลย ค่ะมื้อนี้กำลังเลิกงานนะคะ Yai L กะยามมื้อเช้าค่ะ Yai L เฮ็ดงานมื้อเช้ายามมื้อเช้า2ชั่วโมงแค่นั้นเอง แล้วก็มาเดินเล่นนะคะ นี่มันเป็นทางผ่านไปทำงาน แสดงไอ้อันตอนมานั่งรถเมล์มาอยู่ค่ะ ตอนกลับก็แวะลงตรงนี้ <laughs> แล้วบัดนี้ก็ย่างกลับบ้านเอานะคะ มันบ่ไกลปานใดค่ะ อันบรรยากาศในสวนสาธารณะนะคะต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ ที่จริงมื้อนี้มีรายการวิ่งมาราธอนของเด็กๆในนี่นะคะ Yai L บ่ได้ถ่ายเพราะว่า Yai L ฟ้าวมื้อนี้สิไปช้อปปิ้ง สีขาวสวยอย่างแรง ดอกไม้งาม ดอกไม้ค่ะที่สวนสาธารณะเนาะ Greenwich Park เนาะเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดค่ะในเขตกรีนิชนี่นะคะ เขต Yai L อยู่นี่แหละค่ะ เอาอันดอกไม้งามงามคันบ่ถ่ายก็อ่อนซ้อนย่างผ่านมานี่เนาะค่ะเนาะก็เลยเก็บมาฝากบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ สีนี้ก็สวยไม่แพ้สีขาวเลยนะ มันสวยคนละอย่างเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะอุ้ยอ่อนซอน ชอบจริงๆเลยดอกไม้เห็นไม่ได้ อันนี้ก็สีม่วง สีม่วงอ่อนเนาะงามๆ <laughs> ดูแล้วนึกถึงดอกอะไรล่ะ ดอกกากะเหล่าบานแล้วเนาะอยู่บ้านเฮาค่ะ สีชมพูนี้ก็สวยนะคะ <laughs> ย่างเบิ่งดอกไม้เพลิดเพลินสิฟ้าวไปช้อปปิ้งนะคะ สิไปซื้อรองเท้าวิ่งฤดูกาลซัมเมอร์มาแล้วต้องออกกำลังกายค่ะ ดอกนี้ก็สวยสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะคะเนี่ย มีกลิ่นหอมนำนะคะ Yai L ขอแอปกับดอกไม้ก่อนนะคะ มันสวยมากงามกับดอกกระเดียมีแต่ดอกไม้ไม่ได้ต้องมีตัวคนด้วย ค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ Yai L กะมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่สวนสาธารณะอากาศเขาก็จะดีนะคะ ไม่มีกลิ่นควันบุหรี่เหมือนอยู่ที่บ้าน <laughs> อยู่บ้านเนี่ยบ่ไหว ฝรั่งอยู่บ้าน Yai L สูบยาคักแน่นะคะพ่อแม่พี่น้อง เว้าพื้นค่ะ เว้าพื้น สูบยาเบิดมื้อละซอง ไม่ไหวเลย บางมื้อ Yai L ก็เลยมาหลบอยู่สวนสาธารณะ เป็นพู้นแหล้ว หลายชั่วโมงค่ะ กว่าสิกลับบ้าน Yai L สิพาไปช้อปปิ้งล่ะค่ะบัดนี้ ค่ะ รวบรัดตัดตอนมาถึงห้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ Yai L สิพาเข้าไปช้อปปิ้งในห้างนี้นะคะ ลดราคาเยอะค่ะ 60% เลยทีเดียวนะคะ <laughs> ตรงมาดูรองเท้าสีชมพูนะคะ คู่นี้ ใส่เบิ่งแล้ว แต่ว่ามักคู่นี้ รองเท้าอาดิดาส แต่ว่าต้องลองใส่เบิ่งซะก่อนนะคะ ดูแล้วดูอีก ต้องไปลองซะก่อน เดี๋ยวสิไปลองใส่ให้เบิ่งเด้อค่ะ ปกติ Yai L ใส่เบอร์ 4 ครึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เบอร์ 5 ค่ะ จัดการเอาไปจ่ายเงินแล้วค่ะ เอาคู่นี้แหละค่ะนะคะ ใส่พอดีเลยนะคะ หลังจากนี้ Yai L ก็สิย่างเลาะเบิ่งของสวยๆ งามๆ แต่ว่าบ่ได้ตั้งใจซื้ออิหยังอีกนะคะ ซื้อรองเท้าไปใส่วิ่ง ใส่ออกกำลังกายแค่นั้นเองล่ะค่ะ บัดนี้ก็สิย่างออกไปทางหน้าห้างพู้นนะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศ อันนี้เนาะ ย่างผ่านหมวกก็เบิ่งหมวก หมวกก็มีแต่ใบงามๆ แต่ว่ามันบ่มีความจำเป็น บ่ได้ไปไส อ้าว ย่างผ่าน <laughs> มาถึงตรงนี้เห็นตะกร้านะคะ ตะกร้าจักสานนี่แหละ เขาเจ้าสานจากอีหยัง Yai L ก็บ่ฮู้คือกันนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นตะกร้า เป็นกระเป๋าซัมเมอร์จั่งซี้นะ กระเป๋าไปเที่ยวชายทะเลจั่งซี้นะ สาวๆ เขาเจ้าก็ถือไปเด้ค่ะนี่ อันกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักน่ารักนะคะ กระเป๋าถัก กระเป๋าสานแหม บ่แม่นกระเป๋าถัก แต่ว่าเขาเจ้าเอาวัสดุหยังมาถัก Yai L ก็บ่ฮู้ มาสานนะคะ สวยงามน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย นี่ยายแอ้วมักใบนี้เนี่ยน่ะ น่ารักดีนะคะ สวยดี ค่ะ ย่างออกมาทางหน้าห้างแล้วนะคะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศตลาดนัดลอนดอนเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง Yai L บ่ไปซื้อหยังดอกค่ะ อยู่ตลาดนัดมื้อนี้ พุ้นน่ะ คนนะคะ ที่เห็นๆ อยู่นั่นก็แม่นคนต่างชาติคือยายแอ้วนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าคนอังกฤษแท้ๆ เพิ่นก็บ่ค่อยไปช้อปปิ้งในตลาดนัดเนาะ เขาเจ้าก็ซื้อตามห้างนะคะ ที่เห็นๆ นั่นก็คือพวกต่างประเทศคือยายแอ้วนี่ละ ย่างออกมาพอดีพ้อครกนะคะ ครก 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 ครกไม้บ่คะเนี่ย ครกไม้หรือครกหิน ไซส์ต่างๆ นะคะ แต่ว่ามันบ่เป็นตา เอาไปตำส้มตำได้ ค่ะ แวะซื้อแตงโมแล้วก็สิกลับบ้านค่ะ ไปซื้อรองเท้าใหม่นะคะ นี่ ลดราคาด้วยค่ะ Adidas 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 ไม่ชอบสีนะคะ แต่ว่ามันลดราคา สีฟ้าก็มี แต่ว่ามันน้อย คู่นี่แหละจั่งสิพอดีพอเหมาะ ใส่ดูแล้ว โอเค เอาไปใส่วิ่งไงคะ รองเท้าใส่วิ่งเพิ่มเติมนะคะ สวยดีไหมคะ สีทองพะนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ายายแอ้วเอาไปใส่แล่นซื่อๆ นะคะ มันลดราคาเหลือแค่ 19 ปอนด์ เอ้ย 19 ปอนด์ ใช่ 19.99 พะนะ ถืกเด้นี่ ถืกใจอยู่ แต่ว่ามักสีฟ้ามันบ่มีนะคะ